สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมข่าวมวลชนไทยนิวทีวีออนไลน์พาคุณผู้ชมล้อหมุนมาอยู่ที่อำเภอภูผาม่านค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดขอนแก่นนะคะ และที่นี่นะคะยุ้ยก็มาอยู่ที่ผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ อยู่ท่ามกลางกับธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ด้านหลังนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะ และนอกจากนั้นก็จะจะมีลำห้วยอีกด้วยนะคะ ที่นี่ค่ะเป็นโฮมสเตย์ที่กำลังจะเปิดใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็เตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวในแบบฉบับคู่รัก หรือว่าแก๊งเพื่อนๆ หรือที่ทำงานที่อยากจะมาประชุมมาสัมมนารวมทั้งที่มาแบบครอบครัวอีกด้วยนะคะ ที่นี่มีที่พักให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็แบบหลังใหญ่เลยทีเดียวค่ะ และที่นี่มีบริการอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนที่นี่กันบ้าง เดี๋ยวยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ากิจกรรมที่เราจะได้เจอใน โฮมสเตย์ผาม่านบ้านฉันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายแน่นอนนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็ด ไว้ให้เราปั่นนะคะ แล้วก็มีเรือพาย นอกจากนั้นก็ยังจะมีในเร็วๆนี้ นั่นก็คือการตั้งแคมป์นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะนอนพักที่เป็นหลังโฮมสเตย์ เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปชมนะคะว่าบ้านพักของเราเป็นยังไง ที่นี่นะคะอยู่ที่อำเภอภูผาม่านค่ะ ซึ่งก็คือผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับผู้ที่ก่อตั้งผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์นะคะว่าเป็นใครมาจากที่ไหนแล้วก็ แรงบันดาลใจในการสร้างโฮมสเตย์นี้ขึ้นมาคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผอ.เล่าให้เราฟังค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้ผอ.แนะนำตัวเองค่ะว่าผอ.ชื่ออะไรคะ
ครับผมประวิทย์ ทิพย์ฤดี เป็นตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชีพอนุสรณ์ครับตำบลห้วยม่วง
อืม อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
ค่ะอยู่ในพื้นที่ของเราใช่ไหมคะ
อยู่ในพื้นที่ ขอนแก่นเขตห้า
ขอนแก่นเขตห้าค่ะอยากจะให้ผอ.เล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของที่ตรงนี้ค่ะเริ่มต้นจากอะไรคะ
คือที่ตัวนี้ดั้งเดิมก็เป็นที่ คุณพ่อ ตอนแรกคุณพ่อก็มาบรรจุเป็นครูที่นี่ที่โรงเรียนบ้านทรัพย์สมบูรณ์
อืม ค่ะ
ครับเป็นครูรุ่นแรกตั้งแต่ที่ ที่โอนย้ายจาก โรงเรียนตชดนะครับมาเป็นโรงเรียนของสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติ
อ๋อ
ก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็เลยเห็นว่า ทางนี้อุดมสมบูรณ์ดี ก็เลย ปักหลักอยู่ที่นี่เลยจนจนเกษียณอายุราชการที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้พื้นที่แปลงนี้ประมาณสามสิบไร่ นะครับซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านอยู่ติดกับวัด
อ๋อ
แล้วก็อยู่ติดกับลำห้วย ซึ่งเป็นทำเลที่ถือว่า ก็หาหาได้ยากอยู่นะครับในในช่วงนี้
ค่ะ อ่าซึ่งเป็นเนื้อที่รวมทั้งหมดสามสิบไร่นะคะซึ่งก็ จะติดกับหมู่บ้านติดกับวัดแล้วก็ติดกับลำห้วยด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วจุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากสร้างโฮมสเตย์ นี้ขึ้นมาค่ะที่มาเป็นผาม่านบ้านฉันเนี่ย จุดเริ่มต้นเลยมีความคิดมีความรู้สึกยังไงคะ
ก็เริ่มต้นเราก็ทำเป็นแบบ ครอบครัวเป็นเกษตรแบบทฤษฎีใหม่
อ๋อ
แบบพอเพียงนะครับทำอยู่พออยู่พอกินมีปลูกต้นไม้ปลูกมะขามหวานมีลำไยมีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็พืชที่ผักที่เราพอใช้อยู่ใช้กิน
แบบพอเพียง ค่ะ
ไม่ไม่หวังที่จะ ขายเป็นเป็นล่ำเป็นสันนะครับเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
ให้มีทุกอย่าง นะครับปลูกทุกอย่างมีมีทั้งข้าวมีปลามีน้ำมีปลามีนามีข้าว
ตามแนวเศรษฐกิจของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ปลูกผักเลี้ยงปลาเพื่อที่ประกอบอาหารในครัวเรือนแล้วก็แบ่งปันชาวบ้านไม่ได้ตั้งใจว่าจะไว้ขายหรือทำกินค่ะค่ะ
ครับ ทำกินเพื่อให้มีพี่น้องมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง ลูกหลานมาเยี่ยมมาอะไรก็พอมี
อืม อ๋อ
พอติดไม้ติดมือกับ บ้านเป็นของฝากครับ
ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการสร้างโฮมสเตย์แต่ละหลังแต่ละหลังขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆแล้วก็ญาติของเราได้พักผ่อนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีคณะเพื่อนๆมาเยี่ยมมาไม่มีที่พักไม่มีอะไรต้องไปออกไปหาเช่าข้างนอก
อืม
หรือมีเรามีบุญมีงานที่ที่นี่ ก็ก็ออกไปเช่ากันข้างนอกอย่างเงี้ยทีนี้ก็ พอดีก็เห็นว่า เรามีพื้นที่อยู่นะครับเราปรับปรุงอีกนิดหน่อย
อืม
นะครับก็พอให้ลูกลูกชายคนโต กับลูกสะใภ้ ก็เป็นอยู่ทำงานที่กรุงเทพก็ ก็ลาออกจาก งาน ที่กรุงเทพก็ให้มาดูแลกิจการแล้วก็ให้เขาเป็นผู้จัดการออกแบบ ออกแบบที่จะดำเนินการกิจการต่อไปซึ่งเราเพิ่งเริ่ม
อืม
นะครับเพิ่งจะเริ่มยังไม่ได้เปิดตัวเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการยังไม่เปิดป้าย นะครับคิดว่าจะปีใหม่นี่แหละถึงจะ
อืม
ได้เปิดครับ
คิดว่าจะเปิดบริการอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ในช่วงปีใหม่นี้ใช่ไหมคะซึ่งขณะนี้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่เรากำลัง
ปรับพื้นที่อยู่เตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่อยู่ใช่ไหมคะ
สำหรับรองรับให้เป็นบริการแบบครบวงจร
ค่ะ
มี ห้องประชุมสัมมนา
มีห้องประชุมมีห้องสัมมนา
ห้องพัก
ห้องพัก
ลานกลางเต็นท์
มีลานกางเต็นท์นะคะ
จุดบริการลูกค้า
ในส่วนของการปิ้งย่างสังสรรค์ในยามค่ำคืนอย่างเงี้ยก็มีให้ใช่ไหมคะ
มีทุกหลังตอนนี้มีอยู่สามหลังที่เราเป็นโฮมสเตย์มีอยู่สามหลังแล้วก็หลังที่สี่กำลังปรับปรุง
ค่ะ
นะครับก็มีทุกหลังก็จะมีปิ้งย่างครับมี บริการ ตอนนี้คือให้ทดทดสอบ ทดลอง ให้ให้เข้าพักก่อนเพื่อเราจะได้ ปรับปรุงนะครับจุดไหนที่ยังไม่ดีครับ
ค่ะ นักท่องเที่ยวที่มา ภูผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์เนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้างคะอย่างเช่นบรรยากาศสิ่งแวดล้อมรอบๆกับโฮมสเตย์ของเราค่ะมีอะไรที่แบบ ทำให้ได้รับความรู้สึกแบบอบอุ่นหรือว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติทางด้านไหนบ้างคะ
คือตอนนี้ก็ คิดว่าเราเรามีแขกเข้ามา บ้างแล้วก็เลยให้คอมเมนต์เข้ามาในในเพจของภูผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีแขกก็คอมเมนต์เข้ามา บางส่วนที่เราต้องนำมาปรับปรุงคือ เข้ามา มาแล้วตรงนี้ก็คือพื้นที่เรามันจะ สุดอยู่ตรงนี้ นะครับไปต่อที่อื่นไม่ได้ถึงมาพักที่นี่
อืม
นะครับเพราะเราพื้นที่เรามันจะติดอยู่กับ ภูกระดึง ครับภูกระดึงติดกับน้ำหนาว
อ๋อ อ๋อ
ด้านที่ใต้ก็ติดคอนสารไปนะครับเป็นเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็น
อืม
เป็นหุบเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ของจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเข้ามา มาแล้ว บริการของเราก็จะ เป็นเป็นบ้านพักแบบ อยู่ได้ เสริมได้สองเตียงนะครับแล้วก็มีชั้นชั้นบนด้วยมีสองมีชั้นลอย นะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้อีกนะครับประมาณหกคน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็มีข้างนอกก็จะเป็นปิ้งย่างแต่ละหลังก็จะมีลานปิ้งย่างมี เตา มีเตามี อำนวยความสะดวกให้ปิ้งย่าง หรือจะชอบเป็นพวก หมูกระทะก็ไป จิ้ม จิ้มจุ่มพวกนี้
ค่ะ
ก็จะมีบริการให้
อยากให้ผอ.บอกนักท่องเที่ยวหน่อยค่ะว่าที่พักของเราเนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยเราจะได้สัมผัสกับอะไรบ้างคะจะมีต้นไม้มีภูเขามีทุ่งหญ้ามีป่า หรือว่าเป็นนาข้าวเป็นแอ่งน้ำลำธารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราจะชูในด้านไหนคะ
ถ้าในในในบริเวณของเรานี่นะครับสามสิบไร่เนี่ยก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
ทุ่งนาถ้าหน้านาก็จะเป็นทุ่งนาถ้าหน้าถ้าหน้านี้ก็จะเป็นพวก ปอเทืองหรือทานตะวัน
เรือทานตะวัน
นะครับก็จะเป็นทุ่งทุ่ง มามองจาก ลานกลางเต็นท์และมองจากบ้านตัวบ้านออกไปส่วนด้านหลังก็จะเป็น แม่น้ำ
ค่ะ
ลำห้วยนะครับลำห้วยก็จะมีลำห้วยสองสายมาบรรจบกัน ที่เรานะลำห้วยซ้อกับลำห้วยผาถ้ามาบรรจบกันที่นี่แล้วก็จะไหลลงไปสู่แม่ลำน้ำเซินต่อไปก็จะเป็นร่องมีเรือพายเรือถีบ
ค่ะ อืมค่ะ มีเรือพายมีเรือถีบ
เรือพายเรือถีบสำหรับลูกค้ามีแพนั่งอยู่ในตามลำห้วย นะครับก็ชมวิวทิวทัศน์ชมสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ที่เราเลี้ยงไว้อยู่
ลำห้วยนี้เป็นห้วยส่วนตัวของเราหรือว่าเป็นลำห้วยสาธารณะจากธรรมชาติคะ
เป็นลำห้วย ของเราอยู่ในส่วนหนึ่งแต่
อืม
ต่อไปก็จะเป็นข้างนอก ฝั่งน้องก็จะเป็นลำห้วยธรรมชาติครับสองลำห้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เพิ่งจะลอกให้ ลอกคลองให้ให้กว้างขึ้นและก็สะอาดแล้วก็
ค่ะ
น่าอยู่ขึ้นครับ
ค่ะอย่างที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหนองน้ำซึ่งทางโฮมสเตย์ทำขึ้นมานะคะแล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นห้วยของธรรมชาตินะคะซึ่งมีขนาดยาวนะคะ หลังจากนั้นไปก็จะเป็นภูเขาด้านหลังก็คือภูผาม่าน
ที่ที่เราที่เราแผนไว้คือทำโปรแกรมไว้เนี่ยคือ
ใช่ไหมคะ
เข้ามาตอนเช้าเนี่ย เข้ามาก็จะเจออ่าให้พักก่อนที่ถ้าทีมใหญ่ก็จะมีแพห้วยม่วง
แพห้วยม่วง
แพห้วยม่วงที่อยู่ก่อนที่จะมาถึงบ้านเราก็ประมาณสองสองกิโลนะนะครับก็จะมีแพล่องสำหรับสำหรับลูกค้าที่จะมาไปนั่งดื่มนั่งทานอาหารหรือว่าล่องก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ จากนั้นก็จะ ไปชมค้างคาว
ชมค้างคาว
ถ้ำค้างคาวตอนตอนเย็นนะครับ
ถ้ำค้างคาว ค่ะ
ชมวิวทิวทัศน์ในตัวอำเภอภูผาม่าน
อ๋อ
ในเทือกเขาภูผาม่านมาแล้วค่อยเข้ามาเข้าที่พัก
ค่ะ อา
ครับมาเข้าที่พักพอเข้าที่พักปุ๊บก็ ตอนเย็นก็จะมีงานถ้าจะมีงานเลี้ยงงานพบปะก็ หรือหรือเป็นส่วนตัวครอบครัวก็จะเป็นหลังๆตั้งแคมป์หรือ
เป็นปาร์ตีการตั้งแคมป์ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ อ๋อเรียกได้ว่ามาพักที่นี่ก็จะมีกิจกรรมไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่อยากจะอยู่นิ่งเฉยนะคะ
แคมป์ ข้างใน ครับ ครับ หรือ
อยากจะไปล่องแพก็ได้ แล้วก็ไปชมถ้ำค้างคาวก็ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นมีกิจกรรมอะไรของใน resort ของเราไหมคะ?
ก็จะมี อ่า จุดนี้ที่กำลังทำก็คืออุโมงค์ไผ่นะครับจุดหนึ่งอุโมงค์ไผ่ที่กำลังกำลังทำ
อุโมงค์ไผ่ ค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนเย็นก็จะมี อ่าข้าวจี่
อืม มีปาร์ตีข้าวจี่
อ่าปลาจี้มีปิ้งย่างข้าวจี่ก็ก็ก็แจ้งบอกล่วงหน้านะครับจะได้เตรียม
ค่ะ อา สำหรับ
แล้วก็ตอนตอน
นักท่องเที่ยว
ตอนเย็นหรือตอนเช้า
ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่แบบมาในรูปแบบของงานประชุม งานสัมมนาที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ ถ้าเกิดว่าช่วงเช้าอยากจะทำบุญตักบาตร อย่างงี้ เราก็มีการตักบาตรให้ใช่ไหมคะ?
ก็ ก็เราจะ นิมนต์พระ ลงมาบิณฑบาตแล้วก็จัด
อืม
จัดเตรียม สำรับสำหรับ ใส่บาตรตอนเช้าหกโมงเช้า
อ๋อ ค่ะ
พระ ที่วัดเรานี่แหละนะท่านก็
ค่ะ
มาเราก็จะได้ทำบุญด้วย
ค่ะเรียกได้ว่าได้มาใกล้ชิดธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ยังได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่อยู่ภูผาม่านนี้ด้วยนะคะว่า มีวิถีชีวิตยังไง ตื่นเช้ามาตักบาตรแบบไหนนั่นเองนะคะ ทีนี้ยุ้ยอยากจะให้ผอ. อ่า บอกถึงการเข้าพักของแต่ละหลังว่า แต่ละหลังที่เราเตรียมไว้เนี่ยทั้งหมดอะ หลังที่ หนึ่ง หลังที่ สอง ที่ สาม สามารถรองรับ ผู้เข้าพักได้กี่คน
เราจะทำเป็น เอ หนึ่ง
เอ หนึ่ง
เอ สอง เอ สาม ก็ก็รูปแบบแปลนเดียวกัน
ค่ะ
นะครับก็พัก ตามนั้นหนึ่งเตียงเนี่ยสองท่าน นะครับถ้าเสริมก็ สองเตียงก็บวกเพิ่ม
อืมค่ะ
นะครับก็ก็บวกเพิ่ม ก็ เด็ก ผู้ใหญ่ก็ก็จะมีอยู่ในเพจของ ของของผาม่านบ้านฉันนะครับรายละเอียดนะครับมี
ค่ะ
อะไรบ้างมีอาหารเช้านะครับ
ค่ะ
พักได้เต็มที่ก็หกคน
หกคน
ครับ
ต่อหนึ่งหลัง
หกคน
ค่ะ
บางบางคณะมาก็ขออัดมาเก้าคนก็ขอ ทำอยู่ได้ก็อยู่
อ่าค่ะ เราก็ดูแลกันแบบครอบครัวใช่ไหมคะมาเยอะเราก็พยายามให้อยู่กันครบนั่นเอง
ครอบครัวเขาอยากจะอยู่หลังเดียวกันอย่างเงี้ย ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมสถานที่รอบๆ รวมถึงที่พักนะคะ อยากจะให้ผอ.เชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะกล่าวฝากอะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
ครับก็ผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์ก็เพิ่ง เปิดตัวใหม่นะครับ ก็ก็ขอฝากว่าเป็นที่พักหนึ่งที่ ถือว่านักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็ก็กดไลค์กดแชร์ให้ให้ห้าดาว
ค่ะ
นะครับไม่ห้าดาวอยู่แล้วเราสรรหา วัสดุในเครื่องใช้เป็นแบบของโรงแรมห้าดาวมาใช้ในการเป็นที่พักนะครับพอจะไปก็จะเป็นแบบกางเต็นท์นะครับถ้าชอบแบบบรรยากาศกางเต็นท์ก็จะเป็นกางเต็นท์อีกอีก อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ สำหรับพา
ในเร็วๆนี้
ค่ะในเร็วๆนี้นะคะสำหรับผาม่านบ้านฉันนะคะ ซึ่งก็จะเปิดบริการอย่างเต็มรูปแบบในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่กำลังปรับปรุงแล้วก็ปรับพื้นที่อยู่สำหรับลูกค้าที่เคยมาแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้ว่าอยากจะให้เพิ่มตรงไหน หรือว่าอยากจะให้ปรับตรงไหนนะคะ เพื่อที่สถานที่แห่งนี้จะได้เป็นที่ท่องเที่ยวของครอบครัวของเราได้อย่างครบวงจรนั่นเอง และสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวเราจะ แปะลิงก์เพจให้นะคะ รวมถึงการเดินทางมานะคะ ว่าสามารถเดินทางมาได้วิธีไหนเดี๋ยวเรามาชมพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าที่นี่นะคะผาม่านโฮมสเตย์อ่ะผาม่านบ้านฉันโฮมสเตย์นะคะ มีบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติยังไงและสวยงามมากแค่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพจริงกันเลยค่ะ